สวัสดียามเช้าช่วงปิดเทอมค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูที่นาโพนหัวหนองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแปลงนานะคะนาอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะ ก็ ปีที่แล้วที่เราลงข้าวข้าวเจ้าหอมอรวีเนาะ ปีนี้ก็ลงข้าวเจ้าหอมอรวีเหมือนเดิมนะคะ นี่ตอนนี้กำลังออกรวงเลย ปีนี้เขามีปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปีที่แล้วไม่มี แต่ว่าปีนี้ต่างจากปีที่แล้วตรงที่น้ำเยอะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะทำให้ข้าวเป็นแบบใบแห้งๆแบบนี้ แต่ว่ารวง เพื่อนดูรวงนะคะ อ่า ดูรวงนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรอบเดียว นากี่ไร่อ่ะ สามไร่ ปุ๋ยอยู่ที่ ร้อยกระสอบนะคะ ตรงนี้ก็ร้อยกระสอบ ก็ใส่สามไร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ผลผลิตเรา ตอนนี้ข้าวก็ออกรวงแล้วนะคะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดตุลานะ ถ้าอยู่ร่มไม้ก็จะแบบนั้นนะคะ ล้มนะคะ มันงามค่ะ มันงามแล้วมันก็จะแบบเออมันล่มเนาะ มันล่มมาพุ่มไม้อย่างเงี้ย มันก็ธรรมดาอยู่ใต้ร่มไม้ นะคะ ดูรวงวันนี้พาเพื่อนๆมาดูรวง อ่า นี่นะคะ รวงก็จะประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกินนะคะ จะเป็นข้าวกิน แปลงนี้ทำข้าวกินสามไร่ข้าวเจ้าหอมอรวี เป็นระบบนาอินทรีย์ นะคะ อินทรีย์ที่ตุ๊กทำเองนี่แหละนะ ก็ ระบบการันตีเหรอ กินกินเอง ตุ๊กทำเอง ตุ๊กก็รู้ว่าใส่อะไรไปมากนะ ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ที่เหลือก็ปล่อย ปักดำเสร็จแล้วก็หันหลังให้นะคะ หันหลังให้ พอมาดูอีกที ดูเพื่อนๆ ตุ๊กยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะ ตั้งแต่วันที่ปักดำคือตัดตอนนู้นเนาะ แล้วก็ไม่ได้มาดูอีกเลย แล้วก็เพิ่งมาวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาค่อยมาตัดหญ้ากันเนาะ นี่นะคะ หาเพื่อนดูดูรวงนะ หาเพื่อนอยากดูเมล็ดใกล้ๆไหม อันนี้มันยังไม่สร้างแป้งนะคะกำลังจะโน้มนะดูใกล้ๆ เดี๋ยวซูมให้ นี่นะคะ นี่เมล็ดเขานะ โอ้ ซูมได้ไหม มันไปซูมมือตุ๊กดิ อ่า นี่นะคะ เมล็ดเจ้าหอมอรวีก็จะก้น ก้นแบบโค้งๆแบบนี้นะคะ อันนี้นาน้ำเยอะนะคะ แต่แต่แปลงนี้จะไม่เค็มเท่าบ้านไร่รู้คุณนะคะ บ้านไร่รู้คุณนี้จะเค็มกว่านี้นะคะขี้เกียจแบบจัดๆเลยนะคะ ตรงนั้นแล้วก็เป็นทุ่งรับน้ำส่วนเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นร่องตรงนี้ใช่ไหม ตุ๊กมีข้าวอยู่ สองกอมาปลูกทดลองนะคะ ก็คือมันจะตุ๊กคัดเป็นคอคอรวงสั้น เพราะปกติตุ๊กตุ๊กเอามาปลูกปีที่แล้วอะที่ ตัวอย่างมันจะเป็นคอคอรวงที่ยาวกว่ากว่ารุ่นแรกเลยที่ตุ๊กเอามานะคะ แล้วก็ไปเจอคอรวงสั้นอยู่สอง สองกอ ก็เลยแบ่งแบ่งไว้บ้านไร่ลูกคุณครึ่งหนึ่งแล้วก็มานี่ครึ่งหนึ่งมาปลูกทดสอบว่ามันเป็นกระดินไหมนะคะ ก็จะมีตัวอย่างนี้ มันจะไปดีดนะนูนนูนตรงนู้น เห็นไหมคะ นูนนูนนูนตรงนั้นมันมันจะดีดขึ้นมาไม่เหมือนเพื่อนเดี๋ยวต้องเข้าไปดูว่ามันมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ารวงใหญ่มากเลย แต่มันสูงกว่าเขา นะคะ เดี๋ยวยังไม่ลงน้ำตอนนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เก็บมาจากคอรวงสั้นบ้านไร่รู้คุณ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเป็นคอรวงสั้นที่อยู่ที่นี่นะคะ เราก็แบ่งปลูกที่นี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งปลูกที่บ้านไร่รู้คุณครึ่งหนึ่ง นะคะ คือตัวนี้ นี่เพื่อนนี้ตุ๊กปักดำต้นเดียวนะ คือการแตกกอของเขาก็ตุ๊กก็ปล่อยเลย ปักดำน้ำลึกๆนั่นแหละ น้ำแบบว่าไหลไหลล้นคันนานะคะ ตั้งแต่วันปักดำจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังไหลล้นคันนาอยู่ น้ำไม่ไหลหรอกคือน้ำระดับน้ำอะมันล้นคันนา เพื่อนดูรวง เนี่ยปักดำต้นเดียวไม่นับนะ ให้ดูเอาเองว่ากอมันยังไงนะคะ ก็จะเป็น ใบแห้งใบแห้งบ้างแรกๆนะคะ เพราะว่า มันมันน้ำเยอะเนาะพวก โรคอะไรก็จะมาง่ายแล้วมันเป็นข้าวหอมด้วยเพื่อนดูรวงนะ นี่ อันนี้ก็คือตุ๊กทำสุ่มตัวอย่างมาแล้วก็มาปลูกทดสอบนะคะ มันจะตัวอย่างนี้จะนิ่งหน่อย ส่วนฝั่งนี้มันจะมีดีดขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่ สี่ต้นนะพอตุ๊กปักดำต้นเดียวเนาะสี่ต้นนั้นมันดีดดีดขึ้นมาไม่เหมือนเพื่อน นะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าพอเขาแก่แล้วจะยังไง ตอนนั้นตุ๊กเอามาปลูกอะ คอรวงเขาจะยาวมากเลย ตุ๊กก็เลยเลือกที่เป็นคอรวงสั้นๆ มาดูว่า มันเป็นกระดินหรือว่าเป็นกระอะไร นี่ดูเมล็ด เมล็ดก็จะประมาณนี้นะคะ นานๆมาทีเนาะ ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเยอะโทรศัพท์เมมเต็มนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปให้เพื่อนๆดูเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆตุ๊กก็ลงมานาบ่อยเหมือนกัน ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มันจะมีตัวอย่างข้าวที่มันดีดขึ้นมาเยอะอยู่นะคะ แต่วันนี้เป็นแปลงกิน เป็นข้าวกินไม่เป็นไรเกี่ยวไปได้เลย แต่ถ้าแปลงทำพันธุ์หรือคัดพันธุ์ก็จะปักดำต้นเดียวแบบนี้ แล้วก็ไปคัด ไปคัดตัวดีดออก ถ้าดีดดีก็เก็บไว้ ดีดไม่ดีคัดทิ้งเลย แล้วก็มาเลือกตัวที่ลักษณะเดิมหรือดีกว่าเดิมไว้นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงกินจ้างคนดำช่วย เพราะว่าทำสองคนกับแม่ไม่ไหวนะอายุเยอะแล้ว นะคะ ตัวเองก็อายุเยอะแล้ว <laughs> ก็จ้างคนดำช่วยก็ ให้เขาเอ่อ ให้เขาปักดำตามสไตล์เขาเลย แต่ขอห่างหน่อยนะคะ ก็บอกเขาว่าห่างหน่อย ห่างกว่าที่เขาดำ ปกตินะคะ แล้วก็ ใส่ไม่เกินสามต้นนะคะ สามต้น ใส่สองก็ได้ ต้นใหญ่ใส่สอง แม่ไม่แม่ไม่ให้ใส่หนึ่ง เพราะว่าปูมันเยอะแม่กลัวมันนี่ แต่ตัวอย่างตุ๊กตุ๊กก็ใส่กีบเดียวมันก็รอดนะ สงสัยมันอยู่ตรงกลางเนาะ ก็ ประมาณนี้นะคะ จะมีอีกเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เพิ่งเห็น มีกอนี้ รวงยังไม่ขึ้นมาเลย เพื่อนเขาออกจนจะโน้มอยู่แล้ว อันนี้หักอีก สงสัยนกมาจับ หรือว่าไม่ก็หนัก นกกันแหละเนี่ย หักไม่เป็นไรนะคะ มีเยอะอยู่ แบ่งเขามั่ง นะคะ ตัวนี้ เม็ดรู้สึกจะสั้นนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาออกมาแล้วเป็นไงดีนะ อยู่ใกล้ตา นะคะ กอนี้มาร์กไว้ดูเป็นพิเศษนะคะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูตรงนั้นกันนะคะ ก็ดีดมาเยอะอยู่ ไม่เป็นไรเนาะ เห็นนู่นไกลๆนู่นก็โน้มแล้วไม่รู้ข้าวอะไร เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดูนะคะ พวกที่ดีดขึ้นมาสูงๆนี่คือโน้มหมดแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเนาะ วันนี้พามาดูแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ